ปีศาจตนนี้เริ่มต้นในยุคนาซีประมาณปี 1930 ฮิตเลอร์และผู้ใกล้ชิดมีความเชื่อในศาสตร์มืดมนต์ดำและอักษรรูน ฮิตเลอร์คิดว่าศิลารูนของชาวนอร์ดิกคือกุญแจสำคัญในการครอบครองโลกและชีวิตอันเป็นอมตะ ฮิตเลอร์ได้จัดตั้งหน่วยเพื่อค้นหาศิลา หนึ่งในนั้นคือริคาร์ด เวิร์ธเขาเป็นนักค้นคว้าและศึกษาเกี่ยวกับการดึงพลังจากศาสตร์มืดมาใช้ในปี 1936 ฮิตเลอร์ส่งเขาไปพักกับตระกูลวอร์เนอร์ เป็นครอบครัวชาวเยอรมันที่พักอาศัยในเวสต์เวอร์จิเนีย พวกเขาทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ แล้วเผอิญขุดเจอศิลารูน พอฮิตเลอร์รู้ก็เลยส่งคุณเวิร์ดไป โดยให้ค่าตอบแทนกับครอบครัววอร์เนอร์ว่าจะให้เงินเป็นค่าตอบแทนทุกเดือน และตอนนี้เอาเงินล่วงหน้าไปก่อนเลย 150 เหรียญ ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเยอะนะครับ ฮิตเลอร์ไม่ได้ขออะไรมาก ขอแค่ให้คุณเวิร์ดมีห้องสำหรับหลับนอน ทำงานวิจัยก็แค่นั้น คือโกหกครับ ไม่ได้บอกว่ามาศึกษามนต์ดำเล่นคุณไสยอะไร ตระกูลวอร์เนอร์ก็เลยตอบตกลง โดยไม่ได้ถามอะไร ในตอนแรกคุณเวิร์ดเขามีพลังแค่ชุบชีวิตสัตว์เล็กๆ เช่นนก หมู ทำแค่นี้ก็เลือดกำเดาออกแล้วครับ ยิ่งเขาศึกษาอักษรรูนและคัมภีร์โบราณมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เขาหลงไหลในพลังอำนาจและอยากได้มากกว่านี้ แต่พลังอำนาจมันมีข้อแม้ครับ คือเขาต้องได้กินเลือดสดๆจากมนุษย์ สดนี่หมายถึงเป็นๆเลยนะ ถ้าเหยื่อตายเขากินไปก็ไม่ได้อะไร เวิร์ดจึงหลอกลูกสาวของตระกูลวอร์เนอร์ที่มีชื่อว่าลีเซอร์ เวิร์ดถามเด็กสาวว่าหนูรักครอบครัวใช่ไหม ไม่อยากให้พ่อแม่ตายใช่หรือเปล่า ถ้างั้นหนูมาช่วยฉันนะ โดยแลกกับความเจ็บปวดนิดหน่อย ด้วยความรักพ่อแม่น้องก็เลยจำยอมครับ สิ่งที่เวิร์ดทำกับเด็กสาวก็คือกรีดเลือดของเธอมากินสดๆ ในภายหลังพอพี่ชายที่ชื่อชาวรู้ เขาก็พยายามจะฆ่าเวิร์ด แต่มันสายเกินไป เวิร์ดเขาแข็งแกร่งเกิน ชาวเลยอาสาจะให้ดื่มเลือดของตนแทน หลังจากนั้นครอบครัววอร์เนอร์ก็รู้ถึงความบ้าคลั่งของเวิร์ด ลีเซอร์เองก็ได้เรียนรู้วิชาบางอย่างมาจากเวิร์ดและคัมภีร์ เธอเลยเอาอักษรรูนไปเขียนรอบรั้วบ้านและบ้านของเธอเอง เพื่อกันไม่ให้เวิร์ดออกไปจากฟาร์มและเก็บคัมภีร์โบราณเอาไว้ในตัวบ้าน เวิร์ดเขารู้นะครับว่าออกจากฟาร์มไม่ได้เลยสาปให้ตระกูลวอร์เนอร์เป็นอมตะและต้องคอยหาเลือดสดๆมาให้เขาแต่สิ่งที่เวิร์ดต้องการจริงๆคือพลังเขาต้องทำพิธีในช่วงจันทรุปราคาเพื่อปลดปล่อยเนตรที่3ตาดวงนี้จะงอกออกมาจากกลางหน้าผากถ้าเขาได้ครอบครองพลังนี้จะไม่มีอะไรหยุดเขาได้แม้แต่ความตายหรืออักษรรูน ในการทำพิธีต้องใช้เลือดมหาศาล แล้วมันก็มีขั้นตอนอยู่ครับ ครอบครัววอร์เนอร์จับคนมาให้เขาดื่มเลือดก็จริงอยู่ แต่ไม่มากพอให้ทำพิธี หรือกลายพันธุ์จนสำเร็จ ลีเซอร์ เธอจะเป็นคนกรีดเลือดของเหยื่อ โดยใช้มีดที่ลงอักขระรูน หลังจากนั้นจะเขียนอักษรรูนที่หน้าอกของเหยื่อ หรือไม่พ่อของเธอก็จะใส่ชุดกระดูกบรรพบุรุษของเวิร์ดเพื่อกันไม่ให้เขากินเลือดมากเกินไป ไม่งั้นเขาจะได้พลัง เดี๋ยวไว้ผมมาเล่าเรื่องชุดกระดูกบรรพบุรุษของเวิร์ดอีกทีครับ จนในปี 2007 เวิร์ดตัดสินใจปล่อยเหยื่อที่ชื่อวิกเตอร์ เพราะเขารู้ว่าวิกเตอร์เป็นคนจงเกลียดจงชัง ยังไงวิกเตอร์ก็ต้องกลับมาล้างแค้นที่ฟาร์มแห่งนี้แน่ๆ ที่เขาตัดสินใจทำแบบนี้นะครับ เพราะถ้าอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตัวเวิร์ดเองก็จะออกไปจากฟาร์มไม่ได้ เขาต้องการให้วิกเตอร์กลับมาสร้างความปั่นป่วนที่ฟาร์ม เพื่อให้เขาได้มีโอกาสหนี หรือถ้าดีกว่านั้นคือเขาสามารถดื่มเลือดและทำพิธีจนสำเร็จ
ข้าปล่อยเจ้าไง ข้าจับความเกลียดชังได้ข้ารู้ว่าเจ้าต้องกลับมา
ทางกายภาพของเวิร์ดเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆครับ ลูกปืนไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แค่ทำให้ช้าลงนิดหน่อย แล้วเขาก็มีพละกำลังที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไปมาก สามารถยกคนลอยอย่างง่ายๆ และมีกรงเล็บเป็นอาวุธที่สามารถใช้ล้มม้าตัวใหญ่ๆได้ ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว อีกหนึ่งความสามารถของเวิร์ดที่ผมว่าค่อนข้างโกงนะครับ ก็คือการชุบชีวิตถ้าเวิร์ดทำการชุบชีวิตสัตว์ตัวใด ตาจะกลายเป็นสีเทา และจะอยู่ใต้คำสั่งของเขา จริงๆไม่ใช่แค่สัตว์หรอกครับ คนเขาก็สามารถชุบได้ สิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามที่ได้รับการชุบชีวิต จะอึดถึกทน ตายยากเป็นพิเศษ ไม่รู้สึกเจ็บปวด ขนาดม้า โดนลูกซองรัวไปเป็น10นัด ยังไม่ตายเลย ดูเหมือนกับว่าการฆ่าสิ่งที่เวิร์ดชุบชีวิต ต้องทำลายสมองเท่านั้น ยกตัวอย่างก็2คนนี้ครับ โดนตีโดนแทงกี่ที ก็ยังลุกมาใหม่ แต่พอโดนฟาดกระบาลซ้ำๆ คือนิ่งสนิท สิ่งที่เวิร์ดชุบ ถ้ามันไปฆ่าใคร สิ่งนั้นเวิร์ดจะสามารถควบคุมได้ต่อ เช่นคลาว ลูกชายของตระกูลวอร์เนอร์ เวิร์ดชุบชีวิตเขา คลาวก็ไปฆ่าพ่อ หลังจากนั้นพ่อก็ฟื้นกลับมาใหม่ และตกอยู่ในการควบคุมของเวิร์ด เวิร์ดเขาก็ต้องการคัมภีร์โบราณที่ซ่อนอยู่ในบ้าน แต่ตัวเขาเองเข้าไปข้างในบ้านไม่ได้ เพราะรอบบ้านเต็มไปด้วยอักษรรูน เขาเลยต้องใช้สิ่งมีชีวิตที่เขาชุบมานี่แหละ เข้าไปทำลายกระจก หน้าต่างบานประตู หรือฆ่าทุกคนในบ้าน เพื่อเปิดทางให้เขาไปเอาคัมภีร์ แต่ตอนนี้เขายังมีพลังไม่สมบูรณ์ ยิ่งเขาใช้พลังไปมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอ่อนแรง ในท้ายสุดเวิร์ดก็ทำสำเร็จครับ เขาสามารถปลุกเนตรที่ 3 ได้ แต่เขาก็ยังพอมีจุดอ่อนหลงเหลืออยู่ นั่นคือกระดูกของบรรพบุรุษ ถ้าเขาเผลอกินเศษเสี้ยวของกระดูก เขาจะอ่อนแรงและค่อยๆเสียพลังไปทีละน้อย ซึ่งสองพี่น้องวิกเตอร์กับอีแวนก็ทำได้สำเร็จครับ วิกเตอร์ทำหน้าที่ล่อเวิร์ดและป้องกันตัวเองด้วยกระดูกบรรพบุรุษ ส่วนอีแวนเขาก็ให้ลีเซอร์กรีดเลือดและโรยด้วยผงกระดูก ซึ่งเวิร์ดเองก็ติดกับดักนี้ครับ เขาดันเผลอไปกินเลือดของอีแวน มันก็เท่ากับกินยาพิษนั่นแหละ ทำให้เวิร์ดค่อยๆเสียพลังไปเรื่อยๆ และเปิดโอกาสให้สองพี่น้องวิกเตอร์กับอีแวนฆ่าเขาได้สำเร็จ หลังจากเวิร์ดตาย สิ่งมีชีวิตที่เขาชุบก็จะตายตามเขา รวมถึงคนตระกูลโวเนอร์ พวกเขาก็แก่ลงอย่างกระทันหัน คนเป็นแม่ถึงกับแห้งตาย ส่วนลีเซอร์ก็กลายเป็นยายแก่และสิ้นอายุขัยไป หนังเรื่องนี้มันจะออกอารมณ์แบบหนังเกรด B หน่อยๆ แต่ได้ดาราดัง เอาจริงๆผมว่ามันดูได้เรื่อยๆนะก็สนุกดี แต่อาจจะมีplot hole นิดหน่อย กับความโง่ของตัวร้ายในตอนจบ ถ้าใครอยากหาดูเองมันชื่อว่า Blood Creek นะครับ ส่วนถ้าใครดูหนังเรื่องนี้แล้วอ่ะชอบไม่ชอบยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ ผมชอบการดีไซน์ตัวละครอย่างเวิร์ดนะ ดูน่ากลัวดูลึกลับ แล้วก็ทรงพลังดี ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนแชมป์888 ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ อัพเรื่อยๆ นักล่าเต็มตัว คีระกับไมโลเกมมิ่งผู้ติดเชื้อเริ่มต้น สามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิก ไม่ก็กดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับ มันช่วยดันช่อง